เอากล่าวสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ Xpk TV นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กันแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับผม ซึ่งน้องเฟียเราก็ไม่ได้มาเล่นหลายวันแล้ว นะฮะ หลายเดือนมากกว่า
ต้องหาว่ามาต่อ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณอาทิตย์เหมือนเดิมนะผม ตกแล้ว เราจะมาดำรงชีวิตกันแบบชาวล็อกเฮ้ย อาทิตย์มาดูเนี่ยอาทิตย์มาดูเนี่ย เดินมาดูนี่เดินมาดูนี่เดินมาดูนี่ ทำไมน้ำมันไม่ไหลวะเนี่ย ฮะทำไมน้ำไม่ไหล
น้ำมันไม่ไหล
ปล่อยมาแล้วเทแล้วเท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 ดี ตัดไม้ตัดไม้อ๋อ นะฮะ นี่นะซึ่งผมได้สุ่ม เจอกับหมู่บ้าน NPC นะฮะ โถโคตรโชคดีโชคดีมากๆเลย ตัดไม้ <coughs> เราจะไม่ทำลายทรัพยากร ต้นไม้ ไม่ต้องมากเท่าไหร่นะเราจะทำลายแค่นิดเดียวพอ ตุ๊ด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  ทิพฮะ เก็บ
อะไร
อยู่ไหนอยู่ไหนตีอย่าบอกนะไม่ตีบีซีอ่ะ อย่าไปตีมัน เดี๋ยวพี่จะทำฟาร์มเหล็ก ด้วยตอน part หลังๆ
ตัด
ตอนนี้หนูมีอะไรบ้าง แบ่งกันบ้าง ที่มีไม้แค่9 อันเอง ทีตอนนี้พี่ครับโต๊ะคราฟแล้วนะหนูไม่ต้องคราฟโต๊ะคราฟแล้วหนูไม่ต้องคราฟแล้ว คราฟแค่โต๊ะเดียวพอเลือกบ้านเลือกบ้านหนูอยู่บ้านหลังไหน จัดมา งั้นหนูก็อยู่บ้านหลังนั้นเฮ้ย หนูเอาทองจากไหนอะ ทำไมพี่กินนี้พี่เห็นมันเป็น หรือว่าหนูเจอ ในกล่องเลย อันนี้ก็เป็นบ้านหนูเลยก็กัน พี่หาบ้านพี่ก่อน โอ้อันนี้ก็บ้านก็ เอ้า มันขึ้นมาอีกแล้วเจ้าแบท หน้าปัญหา หลังนี้ดีไหม หลังนี้ดีไหม เปรี้ยวหลังแน่นะที่ นี่หลังนี้มันมีไอ้นี่ด้วย
ฉันกำลังสร้างที่ฝึกของ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไรกันวะ ทำขวานกันดีกว่า ขวาน pickaxe แค่นั้นแหละ เอา stick ไว้ตี อยู่ที่พี่เจอ โอ้ยเจอสันด้วยแต่พี่ค่อยเอา พี่ขุดหินก่อน อยู่ในน้ำมันจะขุดนานไหมว่าถ้าอยู่ในน้ำขุดนานนะ ทำไมเสียงขุดดังจังวะฮะ เห็นมีคนคอมเมนต์มาเยอะแล้วนะฮะว่าทำไมเสียงผมถึงเบา ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยเจอถ่าน เจอถ่านด้วย ค่อยเก็บ นี่อยู่ไหนตอนนั้นทิพย์ ไปแล้วนะ การดำรงชีวิตที่มันยากลำบากแสนเข็ญมากเลยนะในครับ นี่ทำไมมันช้างเลยอะ ไปครับที่ขุดดีๆก่อน มันจะ จบเรื่องกับตรงนี้เลย เอาไม่ลอยไม่ลอยภาคเหมือนเลย มา อึ๊บ โอ้ยแหลกแหลก มีสี่ก็ห้าห้าห้า หนูอยู่ไหนเร็วๆ
มันอยู่ในบ้านที่เรียกได้ว่า
บ้านหนูใช่ไหม อ่ะบ้านหนูใช่ปะ พี่ไปขุดถ่านก่อน เอาไปไร ขุดอาทิตย์เร็ว
บ้านเราหนู
เออ
บ้านหนูอยู่
เออ
ใกล้ลงที่มัน
วิ่งเร็ว พี่เอาเครื่องพี่มันน่าจะร้อนหน้าหนึ่งเลย
คนตัดมา
เนาะ ทำอะไร โอ้ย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 เป็นไรของมันวะ ยังจำไม่ได้เลยอะดูดิ อ๋อเข้าใจละ เฮ้ยอาชีพนี่มันสิ่งที่ดีที่สุดเราลืมไปเลยว่าเราต้องใช้แกะในการคราฟเตียง เราน่าจะทำฟาร์มแกะนะ ไม่เป็นไรหรอกเขาหน่อย มีคนแกะยัง
ยังเลย
เดี๋ยวพี่ทำฟาร์มไผ่ก่อน อย่าบอกนะว่าเราอยู่ในเกาะน่ะหรือว่าไม่ได้อยู่หรือว่ามีต่ออีก อ๋อมีต่ออีกมีต่อไปนู่น มีต่อไปนู่นอีก ผมว่าคลิปนี้น่าจะเร็วไปหน่อยนะครับผม เทปแล้วจบคลิปเลยไหมเทป
อะไรทำไม
นะช่วยพี่เถอะ ว่าท่านผู้ชมก็คงจะรอดูนะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม